สวัสดีครับมาพบกับ EP สอง กับ VERSEMAN ในเรื่องของการแต่งเพลง EP สอง เราจะพูดถึงการใส่บุคลิกหรือว่านิสัยในให้กับตัวละครในเพลง จำไว้ว่าการใส่บุคลิกให้ตัวละครหรือเพลงนั้นอย่าซับซ้อนอย่าซับซ้อนเพราะว่าตัวละครในเพลงนั้น มีเวลาเล่าเรื่อง อยู่ประมาณไม่เกินห้านาทีโดยประมาณ ไม่ได้เหมือนกับหนังหรือว่าซีรีส์ที่มีการพัฒนา ตัวละครอยู่สม่ำเสมอ เพราะว่าเจอเหตุการณ์ต่างๆนานา เพราะฉะนั้นการใส่บุคลิกหรือนิสัยให้ตัวละครนั้นจำเป็นที่จะต้องเรียบง่ายและไม่ซับซ้อนไปในทิศทางเดียวกัน วันนี้เราจะนำเสนอเพลงใจบางๆเป็นตัวอย่างครับ เพลงใจบางๆนั้นแต่งโดยคุณชัดชัยดุริยประณีตนะครับแล้วก็หลายๆคนได้ฟังการถ่ายทอด บทเพลงจาก คุณหนุ่มเสก หรือบางคนก็ได้ฟังจากพี่โจวงพอส ซึ่งก็ร้องเพราะทั้งคู่ ร้องคนละแบบอาจจะมี เสียงที่บางๆคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าทาง คุณหนุ่มเสกก็จะถ่ายทอดในลักษณะของการ เล่าเรื่องแต่ว่าถ้าเป็นคุณโจ้วงพอสก็จะถ่ายทอดในลักษณะ ถึงการประชดเล็กๆแล้วก็ แล้วก็ว่าตัวเองนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตครูเพลง ที่จะวิเคราะห์ เนื้อเพลงเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ นักแต่งเพลงรุ่นใหม่นะครับผมเริ่มต้นเลยครับจากท่อนแรกเป็นเพราะเราเป็นเพราะเรามากกว่า จะเห็นได้ว่าขึ้นเพื่อเข้าประเด็นเลยไม่ต้องเกริ่นเดี๋ยวค่อยไปเกริ่นทีหลังค่อยอธิบายทีหลังเป็นเพราะเราเป็นเพราะเรามากกว่าเนี่ย บุคลิกของตัวละครในเพลงนี้เป็นเพราะเราคือโทษตัวเองครับ โทษตัวเองทดไว้ในใจนะครับ ต่อมาเป็นเพราะใจเป็นเพราะใจเราอ่อนเป็นคนโทษตัวเองและเป็นคนใจอ่อน อ่อนแออยู่เสมอเพียงพบคนถูกใจใช่เลย เป็นคนโทษตัวเองที่เป็นคนที่อ่อนแอ แล้วก็ ไปแอบชอบคนอื่นแหละ เก็บมาใส่ดวงใจฉันไว้ฝันลมๆมากไป ก็เป็นคนแอบรัก แล้วก็เป็นคนฝันลมๆแล้งๆ ตรงๆไม่ซับซ้อน คือ ไม่มีการโทษคนอื่นนะโทษตัวเองไม่ได้โทษผู้หญิงโทษตัวเราเอง เพราะว่าเราเป็นคนที่ ชอบคนง่าย โทษโทษตัวเราเองที่ชอบคนง่ายที่ฝันลมๆมากไปว่า กับการที่เราชอบใครนะครับผม ต่อมา แล้วเป็นไงพอหัวใจต้องเจ็บเขาคนดีมีแล้วมีคนอื่นคือเหมือนกับ บ่น คุยกับตัวเองอะว่าตัวเอง คือไม่ได้ไม่ได้ว่าผู้หญิงนะไม่ได้ว่าคนอื่นเลยไม่ได้ว่าผู้ชายที่มาชอบคน ผู้หญิงคนนั้นหรืออะไรเลยคือ แอบแบบบ่นว่าในใจว่าแล้วเป็นไงอะ พอหัวใจต้องเจ็บ เขาคนดีมีแล้วมีคนอื่น เจ็บใจอยู่อย่างนั้นเพียงพบความผิดหวัง ได้แต่ปลอบปลอบใจตัวเองหวังอะไรมากมายนะใจ คือสุดท้ายก็มาปลอบใจตัวเอง เออแล้วเราไปหวังอะไรมากมากมายอ่ะนะใจ ใจนี่ว่าเป็นคนที่ คงบุคลิกภาพเหมือนเดิมอยู่ในทิศทาง เดียวกันคือเป็นคนใจอ่อนเป็นคนใจง่ายที่ชอบคนง่าย ชอบเขาแล้วก็ฝันลมๆแล้งๆพอผิดหวังก็ได้แต่โทษตัวเองปลอบใจตัวเองไป วนอยู่อย่างนี้เรื่อยไปนะครับ ใจนึกว่าท่อนเวิร์สเขาเลี้ยงอารมณ์ คนแต่งเพลงนี้เลี้ยงอารมณ์ ที่เป็นเรื่องของเอ่อ ทั้งทำนองและก็เนื้อร้องไปในทิศทางเดียวกันพอถึงทางแยก ทางแยกที่จะเป็นท่อนฮุก เป็นเพราะใจเราอ่อนอยากทำหัวใจขึ้นใหม่เนี่ย ผู้แต่งสามารถเลือกได้สองแบบ คือผู้แต่งสามารถที่จะเลือกให้ท่อนฮุกนั้นพุ่งได้ แต่ผู้แต่งเลือกที่จะแต่งให้ท่อนฮุกนั้นเลี้ยงอารมณ์ ไปเรื่อยๆ เป็นเพราะใจเราอ่อนอยากทำหัวใจขึ้นใหม่ อยากตกแต่งดวงใจเล็กๆให้แข็งแรงพอจะทนไหว เนื้อตรงนี้บอกอะไรครับ คือบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคืออยากจะจะปรับเปลี่ยนตัวเอง อยากตกแต่งดวงใจเล็กๆเนี่ยให้แข็งแรงพอจะทนไหวเนี่ย คือไม่ได้ต้องการจะ เปลี่ยนเธอเปลี่ยนคนนู้นคนนี้ให้มาชอบเรา แต่ต้องการจะเปลี่ยนตัวเองนั่นคือบุคลิกของคนที่โทษตัวเอง และสุดท้ายท่อนต่อมาคือท่อนบทสรุปของเพลง อย่าลืมนะครับเพลงบางเพลงมีบทสรุป เพลงบางเพลงทิ้งให้คนฟังคิดไปเอง พอแล้วพอพอฉันพอดีกว่าอ่าตรงนี้เนี่ย บอกเลยว่าพอ คิดไปเองทำให้ใจต้องเจ็บคือพอเพราะอะไรเพราะคิดไปเองแล้วใจมันเจ็บไงสุขเพียงสุขเล็กน้อยคือคนหวังเล็กๆน้อยๆนะ สุขเพียงสุขเล็กน้อยยามพบคนถูกใจ แต่พอเจ็บมันเจ็บเกินใคร เป็นเพราะใจเราบางเหลือเกิน ก็คือเป็นคนที่ชอบคนง่ายเป็นคนใจบางและบทสรุปของเพลงนี้ก็คือ พอดีกว่าคืออย่าไปฝันลมๆอย่าไปคิดอะไรมาก มีความสุขเล็กๆน้อยๆยามที่พบคนที่ชอบแค่นั้นเอง เพราะมันไม่คุ้มกับความเจ็บ ที่ได้รับ เพลงนี้ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงโปรดของผมที่ ผมอยากจะนำเสนอ ว่าบุคลิกของตัวละครนั้นสำคัญและ เป็นอะไรที่ไม่ซับซ้อนอยู่ในทิศทางเดียวกัน เริ่มต้น เล่าเรื่อง และมีบทสรุปให้กับตัวเอง คือตัวละครของเพลงมีบทสรุป แต่บางเพลง ในปัจจุบันหรือว่าในอดีตก็อาจจะไม่ได้ต้องการการใส่บุคลิกหรือว่าใส่นิสัยกับตัวละครก็ได้นะครับมันไม่ได้ผิด เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะเริ่มแต่งเพลง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือการใส่ บุคลิกใส่นิสัยให้กับตัวละคร ในเพลงซึ่งความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่ตัวเรา ก็ได้ ก็คือต้องคำนึงถึง ทิศทางของเพลงนั้นว่าต้องการจะนำเสนอแบบใด เช่น ในเพลง อาจจะ ว่าอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่รักษาสัญญา แล้วทิ้งไปมีคนอื่น แต่ตัวผู้แต่งในเรื่องจริงอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็น เพย์บอยที่ชอบทิ้งคนอื่นก็เป็นได้ คือไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเรา เสมอไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพอเอ่อ นักแต่งเพลงนั้นแต่งเพลงอะไรให้กับนักร้องนักดนตรีแล้วปรากฏว่า นักร้องนักดนตรีนำไปถ่ายทอดนำไปร้องเล่นแล้วดังเพลงนั้น นักแต่งเพลงจะพยายามคีป บุคลิก ของตัวละครนั้นๆเพราะว่านักร้องนักแต่งนักร้องนักดนตรีนั้นสามารถถ่ายทอดได้ดีเขาจะคีปให้ต่อเพลงต่อไปเช่นเช่น พี่พีท ถ้าคนนึกถึงพี่พีทพีทเมเกอร์เนี่ย เพลงของเขาจะออกไปในทิศทาง ทำผิด กับผู้หญิง แล้วรู้ตัวเสียใจ และคนฟังให้อภัย ในขณะที่ ถ้าสมมุติเป็น คุณวิทย์วิทย์ไฮเปอร์นะครับผม ก็จะออกไปในทาง ว่าผู้หญิงในทางกลับกันคือคนฟังบางคนรับไม่ได้บางคนรับได้ ถ้าเอ่ยถึงเพลงของ พระพล นักแต่งเพลงที่ระดมแต่งเพลงให้พระพลนั้นจะออกไปในทิศทางใกล้ๆกันคือถ้าฟังเพลงที่พระพลร้องส่วนใหญ่แล้ว พี่พระพลจะถูกเขาทิ้งซะมากกว่า ถูกเขาทิ้งแล้วยังให้อภัยเขาให้กำลังใจเขา อยู่เสมอ หรือ ถ้าเป็นเพลง อ ที่รัก กัน ก็จะพูดถึง คนสองคนที่รักกัน แล้วก็ พี่พระพลก็จะพูดในเล่าในเชิงว่าตัวเองนั้น ยังดีไม่พอ แต่ขอบคุณมากนะที่อยู่ด้วยกัน จะเป็นเชิงผู้ชายอบอุ่น แล้วก็จะทำให้ดีกว่านี้ แต่ถ้าเพลงที่แต่งให้กับวงดนตรี ที่เป็นแบนด์เนี่ย อาจจะไม่ได้คีป เรื่องของบุคลิกของตัวละครชัดเจนเพราะว่า อา อาจจะมีความหลากหลายทางดนตรีได้ทางเนื้อร้องได้อย่างเช่นวง Tattoo Color คุณจะเห็นได้ว่า เพลงของเขาค่อนข้างมี มิติ และมีเนื้อหาที่ต่างๆกัน ในแต่ละเพลง เก่ากว่านั้นหน่อยก็จะเป็น Paradox นะครับ ที่มีความหลากหลายในเนื้อหา อย่างนี้ก็ฝากติดตาม VERSEMAN ช่องนี้ด้วยนะครับ จะพูดถึงเรื่องของการแต่งเพลง